No, I guess that's why you wear safety glasses, eh?
เหตุการณ์ใบเจียแตกหักขณะใช้งาน ถือเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่สามารถก่อให้เกิดการบาดเจ็บได้ ตั้งแต่แผลเล็กๆจนไปถึงอุบัติเหตุที่ถึงแก่ชีวิต ถึงแม้ว่าเครื่องเจียจะเป็นเครื่องจักรที่มีประโยชน์มาก ไม่ว่าจะเป็นงานขัดสีรถ ขัดโลหะ ตัดเหล็ก ตัดกระเบื้อง ลับมีด หรืองานเจียตกแต่งพื้นผิวต่างๆ แต่ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกัน หากใช้งานที่ไม่ถูกวิธีหรือใช้งานอย่างประมาท เนื่องจากเครื่องเจียนั้นมีความเร็วรอบที่สูง และมีใบเจียที่คม อาจจะทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้ การใช้งานเครื่องเจียอย่างปลอดภัยจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจ และความระมัดระวังเป็นอย่างมากในการใช้งาน ก่อนปฏิบัติงานควรสวมใส่อุปกรณ์ความปลอดภัย เช่นแว่นตาป้องกันสะเก็ด ถุงมือและรองเท้า ขณะใช้งานเครื่องเจียควรเลือกใช้ใบเจียให้เหมาะสมกับวัตถุที่จะเจีย ตรวจสอบสภาพของเครื่องเจีย และใบเจียก่อนเริ่มใช้งาน จับเครื่องเจียให้แน่นและมั่นคงขณะใช้งาน ปรับความเร็วรอบของการเจียให้เหมาะสมกับงาน ไม่ควรกดใบเจียลงบนชิ้นงานที่มากเกินไป เพราะอาจจะทำให้ใบเจียนั้นแตกหักได้ และห้ามดัดแปลงเครื่องเจียหรืออุปกรณ์เสริมที่ไม่ได้รับอนุญาต และควรอ่านคู่มือให้ละเอียดก่อนใช้งานทุกครั้ง หากไม่แน่ใจวิธีการใช้งาน ควรขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ